แม่น้ำสองสีพิษณุโลกก็มีนะคะ อยู่ตรงวัดเกาะแก้วจอมทองนะคะ เราลองเดินไปดูใกล้ๆก็เป็นสองสีจริง ๆนะคะ เป็นจุดของแม่น้ำน่านแล้วก็เป็นแม่น้ำแควน้อย ข้างหนึ่งจะเป็นสีปูนนะคะ อีกหนึ่งจะก็จะใสกว่าซูมดูใกล้ๆนะคะ
กว่านะคะ
ก็สองสีจริง ๆนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็ยังมีสกายวอล์กนะคะ เล็กๆนะคะ ให้มาเดินชมวิวได้นะคะ
มี
ถนนนะคะเลียบแม่น้ำชมแม่น้ำได้นะคะ แล้วก็วันที่เรามาเนี่ยเขามีตลาดชุมชนกันนะคะ
ตลาด
ก็จะมีสินค้ามาขายเป็นสินค้าของชาวบ้าน อันนี้จะเป็นเขาก็บอกเราว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เขาทำเองอะนะห่อหมกอาหารข้าวเม่านะคะ
ซึ่งปุ๋ย นะคะ
แสนอร่อยนะคะ แล้วก็เป็นพวกอาหารพวกปลาส้มอะไรต่างๆข้าวกล้องปลอดสาร อันนี้ก็น่ากินมากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาส้มนะคะ แล้วก็มีทั้งแบบทอดแล้วนะคะ แล้วก็มีแบบให้เราไปทอดเองที่บ้านนะคะ ขนมที่ดังๆของที่จอมทองก็เป็นบ้าบิ่นนะคะ อันนี้เขาก็มีมาสำเร็จรูปให้ขายนะคะ อันนี้ก็เป็นหมูส้มปลาส้มนะคะ น่ากินมาก ข้าวเกรียบนะคะ แล้วก็จะเป็นถั่วทอดนะคะ อันนี้ขนมข้าวคลุกงานะคะ อันนี้เรียกไม่ถูกนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้ก็บอกด้วย แล้วก็เป็นพวกผักกาดดองอะไรต่างๆ เป็นสินค้าของชาวบ้านนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไงก็ลองมาชมได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ